เพนกวินอยู่ในน้ำแข็งแล้วหมีอยู่ในน้ำ นี่ก็อยู่ในน้ำ
อันนั้นเรียกว่าวัวขั้วโลก
หมีอยู่ในน้ำแล้วเพนกวินอยู่ ในน้ำแข็งแล้ว
อือฮึ
อันเนี้ย
วัวขั้วโลกพวกที่สัตว์ที่อยู่ตรงขั้วโลกเนี่ยมันเย็นมันจะต้องมีขนปกคลุมหนาแน่นเพื่อรักษาอุณหภูมิของร่างกายนะ
อันนี้อยู่ตรงไหนอ่ะ
อือฮึ
อันนี้อยู่ตรง
ก็อยู่นั่นแหละมันก็เดินอยู่ตามนั่นแหละ
นี่คือวัวก็หมูอยู่ข้างบนนั่น
อือฮึ แมวน้ำอยู่ไหนนะ
นี่จุนี่
อืม
เนี่ยอันนี้ตัวอยู่นี่ตัวอยู่นี่
เพนกวิน
เพนกวิน
แมวน้ำ
แม่น้ำวัวเขาหนู มีอยู่ในน้ำแมวไปกินอยู่ในน้ำแข็งแล้ววัวอยู่ในน้ำแข็งด้วยแล้วอันนี้ก็ปีนอยู่ฟ้า
อือฮึอันนี้คืออะไรคะ
โอ้อันนี้นี่อะไรหนูจำชื่อไม่ได้ อะไร อันนี้
อันนี้ป่าที่ทะเลทรายเนี่ย
อันนี้
อันนี้ทะเลทราย
อันนี้ เนี่ย
ทะเลทรายทั้งหมดก็เป็นทรายแล้วเป็นโขดหินโขดทราย
เฮ้ยอันนี้จะตกลงไปตรงนี้ไหมอ่ะ อันนี้จะตกลงไปตรงนี้ไหม
อือฮึ ตก
เดี๋ยวก็หัวแตก
อือฮึ
นี่ตกลงไป
ครับ
นี่ตีนอันนี้อะไร
โขดหินดินทรายเขา
โอเคใบหัวแตก
ก็ต้องระวังให้ดีสำหรับคนที่จะไปเดินทะเลทรายนี่โอ้โหต้องเป็นคนท้องถิ่นชำนาญเส้นทางนะอากาศมันร้อนนะกลางวันน่ะ ร้อนมาก
พระอาทิตย์
อือฮึมีพระอาทิตย์ส่องมันไม่มีต้นไม้ไง
อันนี้คืออะไรที่อยู่ตรงต้นไม้ตรงนี้
อันนั้นหัวยีราฟนะ
แม่อันนี้อะไรที่อยู่ตรงต้นไม้อ่ะเนี่ย
ยีราฟ
สียับ
อือฮึ
อันนี้ไอที่อยู่ข้างต้นไม้อันนี้ไอที่อยู่ข้างต้นไม้
ช้าง elephant elephant
เอฟเฟกอันนี้คือ อันนี้
lion
ยาอ่อน
เอ้ยนี่ lion ไหมหรือ tiger lion
ไออ่อน
yes
อันนี้
กวางเดีย
ไอ้ <coughs> นี่อันนี้ไอที่อยู่ตรงโคกตรงหญ้าแบบนี้
มันกินหญ้าอ่ะกวาง
อันนี้เอา
ไฟป่าเหรอ
ไฟป่าเกิดเหตุการณ์
อ๋อ เกิดเหตุไฟป่าต้องรีบไปดับไฟเนี่ย เนี่ยมีคนไปดับไฟเห็นไหมเนี่ยชาวป่า
ไม่ใช่ รถดับเพลิง
อันนี้มันอยู่ในป่ารถดับเพลิงไปไม่ไหวต้องเป็นคนในท้องถิ่นในป่าเนี่ยใช่ใช่เขามีวิธีดับไฟแบบท้องถิ่นชาวบ้าน
นี่ ไฟ อันนี้ ไฟสีเหลืองไฟสีเหลืองอันนี้อะไรที่อยู่ข้างต้นไม้แบบนี้
ชาวป่า หญ้า
เฮ้ยไฟ
อ๋อไฟเวลาดับไฟก็คือเอา ขุดไม่ให้มันลามไปเอาขุด ดินออกเป็นร่องหรือไม่ก็เอาใบไม้มาตีดับมันใบไม้เป็นๆนะ
อันนี้อะไรที่อยู่ นี่อันนี้อะไรที่อยู่ ตรงต้นไม้
ไฟป่า
อันนี้อะไร
คนไปดับเพลิง
จะมีคนต่อเชือกตรงนี้แบบ
เอาคนป่าคนดอยเขาก็ไม่ใส่เสื้อกันละมันร้อน
ยาแบบนี้
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ม้า
อันนี้วัว
อันนี้อะไรที่อยู่ข้างต้นไม้นี่
วัว วัว
วัว
วัวกินหญ้าวัวควายกินหญ้า
อันนี้อะไรที่อยู่ตรงอันนี้อะไรที่
เนี่ยมีคนเลี้ยงวัวเนี่ย
อันนี้ก็วัว
นี่ไงคาวบอยขี่ม้าเลี้ยงวัวเห็นไหม
นี่ก็วัวอันนี้วัวสีขาวอันนี้วัวสีน้ำตาลอันนี้ก็วัวสีน้ำตาลอันนี้ก็วัวสีน้ำตาล
อืม อืม
อันนี้คนสี แล้วอะไรที่อยู่ข้างต้นไม้ตรงนี้จริง
วัวกระทิงเหรอ
ไม่ใช่ วัวกระทิง
อืม
นี่เนี่ยอันนี้วัวกระทิงเอาหัวไปต่อเลย
โอ้มันชนกันกระทิงชนกันวัวกระทิงมันชนกันนะสิ
นี่
ใช่
วัวกระทิงไอ้ที่อยู่ข้างล่างดิน
อ้าวตัวอะไรอ่ะ มันอยู่ในโพรงเออฮะ
หนู หนูเปล่า
หนูยักษ์อยู่ในโพรงดิน
หนูยักษ์ ลองกินหนูยักษ์
อือฮึ
อันนี้แม่อันนี้ลูก
อ๋อมันอยู่กันเป็นครอบครัว
อันนี้อะไรอ่ะ
ตัวอะไรอะ อะไรครับ
ไม่ใช่นะอันนี้มันหมาป่าฟ็อก
อือฮึ
อันนี้ฟ็อกหมาป่า
yes วูบ วูบ
อันนี้อะไร
ตัวนี้ไม่คุ้นหน้าเลยต้องขออภัยจริงๆอ่ะเฮ้ยนี่มันจ้องอะไรอยู่
มันต้องอันนี้
มันจ้องกินอะไรเนี่ย
ไม่ใช่
มันจ้องกินกวางหรือเปล่าหมาป่า
มันต้องกินกวาง
ใช่
เดี๋ยว
อีตัวนี้ มันจ้องจะกินตัวนี้แหละตัวเล็กมันจิกกินตัวเล็กได้มันเอาอุ้งเล็บมัน
อันนี้ นี่อันนี้อะไรที่อยู่ท้องฟ้า
ขย้ำ แล้วก็หยิกเนื้อ
นกไปกิน
อีแรงเปล่านกอินทรีหรือนกอีแรง
ไม่ใช่น้องเอ็นซี
นกอะไรอ่ะ
น้องเอ็นซี
อ๋อ
นี่น้องเอ็นซีจะกินอันนี้
ระวัง ไม่ใช่เผาทุ่งหญ้ามันเกิดควันอ่ะ
ฟันมีแบบนี้กลมๆกลมๆ
ควันมันก็เป็นควันหมุนๆติ้วๆวนเป็นสีอะไรสีเทาๆสีน้ำตาลอ่อน
สีน้ำตาลอ่อน
ไฟไหม้
เดี๋ยวหนู
อย่าไปเผาหญ้าเชียวนะ